กัปตันเม้าท์มอย สายฟ้า-พายุ วัย 4 ขวบ หวงน้องเกลสุดๆ กัปตัน ชลธรให้สัมภาษณ์ว่าความสัมพันธ์ของเขากับพลอย ชวพรที่คบหาดูใจกันมาราว 3 ปี เป็นไปด้วยดี รู้สึกว่าทุกอย่างลงตัว ลงตัวมานานแล้วแหละทุกอย่างราบรื่นต่างคนต่างทำงาน เพราะเป็นผู้ใหญ่แล้ว เราก็มีหน้าที่ของเรา มีเวลาว่างก็เจอกัน เรื่องอายุที่ห่างกันถึง 13 ปีก็ไม่เป็นปัญหาอะไร เหมือนลืมกันไปแล้วแหละว่าอายุห่างกันเท่าไหร่ รู้สึกว่าทุกวันนี้มันโอเคมากๆ แล้วพี่พลอยก็คอยสอนอะไรเราหลายๆอย่าง เมื่อถามถึงสายฟ้า-พายุลูกแม่ชมพู่ที่เขาสนิทสนมคุ้นเคย กัปตันก็บอกว่าเดี๋ยวนี้สายฟ้า-พายุเริ่มมีชีวิตส่วนตัว เริ่มโต มีความคิด เริ่มเป็นวัยรุ่น 4 ขวบ เขาเป็นวัยรุ่นแล้ว ไม่ได้เป็นเด็กแล้ว เขาบอกพี่กับไม่ต้อง เดี๋ยวยุจัดการ อย่างเวลามีใครมาถ่ายรูปพายุก็จะขออาสา ขอปกป้องน้องเอง เพราะว่ากลัวน้องจะโดนทำร้าย มีคนมาถ่ายรูป แล้วน้องจะไม่สบายตัวหรือเปล่า คอยสแกนคนจะเข้าหาน้องเกล ต้องผ่านเขาก่อน มีความเป็นพี่ชายมาก ไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว นั่งคุยปรึกษาปัญหาชีวิตกับพี่กับ แบบนี้ต้องทำยังไง ยุไม่เข้าใจทำไมคนทำแบบนี้ เมื่อก่อน 2-3 ขวบติดมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้ว รู้เรื่องมากขึ้น ตั้งใจทำงาน ตอนนี้พี่พาเขาก็โฟกัสกับการทำงานมากขึ้น การทำงานคือไปกับแม่ กัปตันเล่าพลางหัวเราะ สำหรับน้องเกลก็ว่าน่ารักมากไม่งอแงเลย แทบจะไม่เคยได้ยินเสียงร้องเลย มีร้องแค่หิวนมนิดนึง เลี้ยงง่าย กับหลานๆกัปตันยอมรับว่าเขามีสปอยอยู่เหมือนกัน แต่ว่ารอน้องเกลโตขึ้นอีกนิดนึง น่าจะสปอยมาก หลงมาก น้องเกลน่ารักมาก และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ